โอเค Iron Heart เขาหายไปถือว่าดีมากนะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ อ่ะผมบวก damage มาเรื่อยๆ stack damage มาเรื่อยๆนะฮะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุน น่ารักใจดี ดี เจ KissCat เจ้าของผลิตภัณฑ์สบู่ปราบสิวทาเรียและเม็ดมะม่วงหิมพานต์ระนองแท้สูตรโบราณ พบกับดีเจได้ทาง TikTok ช่วงเวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม ทุ่ม เพื่อนๆสามารถเข้าไปขอเพลงฟังเพลงเพลินๆกันได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปทางด้านล่างเลยครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุน B-Cat Two Hand กางเกงเซิร์ฟ เสื้อ Rip Curl มือ หนึ่ง มือ สอง ของแท้ ทุกชิ้น ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อย ไปจนถึงประมาณ สองพัน ส่งฟรีทุกรายการ สินค้าทุกชิ้น รับประกันถูกกว่าบนช็อป สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยจ้า อ่า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Marvel Snap นะฮะ อ่า แล้วในคลิปนี้ทุกคนใครยังมี Havok เหมือนผมบ้าง ใครเพิ่งจะได้ Havok ไม่นานมาเหมือนผมบ้าง ประมาณ สาม ตอนนี้มันเหลือ pool สี่ใช่ป่ะ สามพัน โทเค็นใช่ไหมฮะ มาเดี๋ยวเรามาหา deck ให้ Havok เล่นกันในคลิปนี้ก็แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเอา Havok ตัวนี้ไปกับพวก High Evo นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันทุกคนว่ามันจัด deck กันยังไง แล้วมันโหดกันประมาณไหน แล้วก็มีรูปแบบ play game ยังไงนะฮะ ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม ใครบอกว่า Havok ใช้ยาก เดี๋ยวใช้ให้ดูนะฮะ โอเคทุกคนรูปแบบหน้าตาของ deck ก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละตัวเลยทุกคน เอ่อเอา High Evo ตัวนี้เอามาเอ่อ Evolutionary เจ้าพวกนี้นะฮะ เจ้า Wasp ตรงนี้ เจ้า Mighty Knight ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เจ้า Cyclops ตรงนี้ แล้วก็ Abomination ตรงนี้ นอกนั้นทั้งหมดจะเป็นการวางรูปแบบ Toxic ใส่เพื่อนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเจ้า Spidey ฟาดให้มันเป็นหมูไปนะฮะ เจ้า Scorpion แล้วก็เจ้า อ๋อมีแค่นี้นะฮะ ส่วน Nebula ตรงนี้เอามาวาง stack Damage ไว้นะฮะ เพื่อนๆจะเปลี่ยน Nebula เป็นเจ้า Sunspot ก็ได้ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเจ้า Havok มันจะทำให้ Max Mana ของเราลดลงไปเรื่อยๆนะ มันจะทำให้ Sunspot stack Damage ได้ไม่เท่าที่ควรนะฮะ ส่วน Armor ตรงนี้เอามา combo วางทิ้งไว้กับกรณีที่ว่า Havok มันจะ Damage เกิน สิบ นะฮะ แต่จริงๆก็อาจจะไม่โหดก็ได้ อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ทุกคน Armor นี่เปลี่ยนเป็นใบอื่นก็ได้นะ แต่ว่าที่ผมอัด ที่ผมอัดคลิปมันต้องใช้ Armor ไง จัดมาแล้วนะฮะ แล้วก็ซีซ่าตัวนี้เอามาใช้กรณีที่ว่าจะถูกพวก Killmonger ทำลายพื้นที่อะไรพวกนี้นะ เพราะว่ามันจะป้องกันการ์ด cost mana หนึ่งกับ หก ของเราไม่ให้ถูกทำลายได้นะ Armor กับซีซ่าเพื่อนๆสามารถใช้การ์ดใบอื่นแทนก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียส กรณีที่ว่าเขาจะใช้พวก Killmonger เล่นงาน Nebula ของคุณนะฮะ Shang-Chi เอามา จบเกมใน turn สุดท้าย แล้วก็ Abomination ตรงนี้เอามา stack เป็น Damage รับจากการที่ว่าเอา Cyclops Toxic ใส่เขาเอา Scorpion Toxic ใส่เขาอะไรพวกนี้นะฮะ Havok ตัวนี้เอามาลงหลัง turn ที่สี่นะทุกคน เพราะว่ามันจะกิน mana ไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราจะไม่มีการ์ดใบใหญ่ให้ลงนะฮะ อ่ะรูปแบบการเล่นก็จะประมาณนี้จะเป็นตัวเล็กๆทั้งนั้นนะทุกคน แต่ว่าความสนุกของ deck นี้ก็คือมันจะมีตัว toxic ใส่อีกฝั่งหนึ่งเรื่อยๆนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบ play game กันครับผม evo Havok นะฮะ เริ่มต้นมีไซคลอปซีซ่าแล้วก็ Havok นะ Havok นี้เพื่อนๆพยายามลงใน turn ที่ สี่ ขึ้นไปนะฮะ ให้มัน stack สองถึงสามครั้งก็พอแล้วทุกคน stack ครั้งหนึ่งจะบวกสี่นะ แต่ว่า cost mana ของเราก็จะลดลงด้วยนะ โอเค ผมจะลง armor นะฮะ ลง armor ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมรอจังหวะที่จะลงเจ้าไซคลอปไซคลอปเพื่อนๆต้องพยายามลง turn ที่สี่ขึ้นไปนะทุกคน เพราะว่ามันจะได้ ชัวร์ๆว่าจะได้ลดพลังแน่นอนนะฮะ คลินท่าโอเค เอาซีซ่ามาตรงนี้ โอเค อีกฝั่งหนึ่งลงช่องหนึ่งเดี๋ยวผมจะลงไซคลอปช่องที่หนึ่งนะฮะ มีโฮปซัมเมอร์ได้ถือว่าดีทุกคน ไอเวเนยช่องสามสี่ห้าลงไม่ได้บ้าที่สุด อ่ะผมไปทุบเขาก็แล้วกันนะ เขาก็ซวยเหมือนกันทุกคน ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เขาก็เละเหมือนกันนะ บอกไว้แค่นี้แหละ เออ โดนเซจซะด้วยเรียบร้อยทุกคนผมน่าจะชนะเขาแล้วล่ะ เพราะว่า key ของเขามันไปหมดแล้วนะฮะ ramp mana ก็ไม่ได้ แล้วแถมตัว boost damage แบบพวกเอ่อพวกอะไร เจ้า ตัวเพิ่ม damage แบบเซจของเขาก็โดนทุบไปด้วยนะฮะ ผมลง Havok ไว้หนึ่งเลน แล้วก็ลงไซคลอปไว้หนึ่งเลนนะฮะ มีมอร์เบียส มีคิตตี้ไพรโอเค อ่ะ ค่อยๆจิ้มกันไป อ่ะ damage บวกมาสี่เป็นห้านะฮะ card บนมือเขาจะมีคิตตี้ไพรหนึ่งใบเนาะ Abomination ของผมน่าจะ cost mana แค่สามแต่ แต่ แต่กูมีแต่กูโดนมอร์เบียสครับผมก็เลยทำอะไรไม่ได้นะฮะ รูปแบบอย่างนี้แบบไหนคุ้มกว่าทุกคนเอาเจ้านี่ลงมา แล้วก็เอาเจ้านี่เป็นสุ่มบวก damage น่าจะคุ้มที่สุดหรือเปล่า ไม่คุ้มนะฮะ ผมมี cost mana แค่ห้า ผมต้องเหลือไว้ให้เจ้า Havok กินหนึ่ง แล้วก็จะให้เจ้าไซคลอปยิงอีกหนึ่ง ฉะนั้นผมลง High High Evo ช่องเดียวทุกคน โอเค เขาลงตรงนู้นหมดเลยว่ะ Mockingbird นะฮะ แล้วก็ Kitty Pryde โอเค ผมชนะเขาทุกคน เพราะว่า Damage เขาจะบวกมาสามนะ ฉะนั้นเขาจะขาดอีกหนึ่ง เรียบร้อยครับผม Damage จาก Havok จะบวกมา turn ละสี่นะฮะ แต่เพื่อนๆต้องคำนวณ mana ดีๆด้วยนะทุกคน แล้วก็เจ้าไซคลอปก็จะจิ้มเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็ตามปกติแล้วผมจะลง Abomination เพิ่มเติมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว Damage จบเกม แต่ว่าเขามี Morbius ก็เลยลงไม่ได้ทุกคน ไปดูเกมต่อไปกันครับผม มี High Evo มี Nebula แล้วก็เจ้า ฉางฉีแล้วก็ซีซ่านะฮะ โอเค ถ้าลงซีซ่าได้พยายามรีบลงนะทุกคน เพราะว่ามันจะได้เอามาป้องกันเจ้า เนบิวล่าตัวเดียวเหรอวะ เออ จริงๆตัวเดียวมันก็อ้วนแล้วแหละนะฮะ เพื่อนๆอย่าคิดว่าเนบิวล่ามันกากนะทุกคนสำหรับ deck นี้ เพราะว่ามันเป็น deck ตัวเล็กนะฮะ เนบิวล่าที่ stack damage มันจำเป็นมากๆครับผม ผมจะลงเจ้าสกอร์เปียนนะฮะ โดนคิวมองเกอร์ทีนึงเนี่ยแตกพูดแค่นี้นะ card ฟรอช ฝั่งนู้นเขาอาจจะเล่นพวก Destroy Deck นะ โอเค City Crown โอเค so good ทุกคน ผมจะมี damage มาเพิ่มตรงนี้อีกสี่นะฮะ เขาน่าจะโดนก้อนหินแล้วล่ะ ไม่น่าจะรอดแล้วล่ะพ่อหนุ่ม card บรูท ไอเวนเอ้ย เยอะกว่าผม โอเค เอาไม่ว่ากันนะฮะ ฝั่งนู้นเขาเล่นเซราเซิร์ฟเฟอร์ทุกคน รู้ละ แล้วก็ damage ตรงนี้เดี๋ยวผมจะใส่น้อง havok ลงไปแล้วกันนะฮะ แล้วก็ผมจะเพิ่ม damage ตรงนี้ให้เยอะๆกว่านี้ โอเค เดี๋ยวสักแป๊บเขาจะต้องเล่นเซรา อ๋อไม่ลงว่ะ เขามากับมาจิกนะฮะ โอเค ผมจะลงไซคลอปไปหนึ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเจ้า havok ตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยลงแล้วกันนะฮะ havok เดี๋ยวผมค่อยลงทุกคน ถ้าผมลงตรงนี้ผมจะได้ damage สี่ สอง แล้วก็มาทำลดตรงนี้ได้เรื่อยๆด้วยนะฮะ อืม อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะ อย่าเพิ่งโลภทุกคน เขาจะต้องลงพวกเซราอะไรมาอยู่แล้ว มี card หว่องด้วยว่ะ ไอ้บ้าเฮ้ย โอ้ ตรงกลางนี่ผมน่าจะไม่รอดแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวเขาจะต้องลงพวกเซิร์ฟเฟอร์อะไรพวกนี้มาใช่ป่ะ card บนมือเขามีห้า โอเค ผมมีโอกาสชนะอยู่ทุกคน ผมจะต้องลุ้น ผมจะต้องลุ้นให้เขา ถูกเจ้าสไปดี้แฮมทุบนะฮะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะสวนเขาด้วยเจ้าฉางฉีตอนสุดท้ายนะฮะ โอเค ทุกคนตามคาดเลย ผมมีโอกาสชนะอยู่นะฮะ เดี๋ยวเจ้าเซบาสเตียนเขาจะถูกฉางฉีผมต่อยนะทุกคน ไอเลนตรงกลางอ่ะ โอเค ผมยอมรับแล้วว่าผมน่าจะแพ้เขานะฮะ โอเค ไอรอนฮาร์ดเขาหายไป ถือว่าดีมากนะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะ อ่ะ ผมบวก damage มาเรื่อยๆ stack damage มาเรื่อยๆนะฮะ ฉางฉีลงตรงนี้ แล้วก็เจ้าไมตี้ไนท์ลงตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าใครจะชนะนายน้อง อ่ะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวไปหนึ่งสามสาม ตรงนี้เขาจะต้องลงเจ้าไอ้พวกนั้นอ่ะ พวกโอดีนอะไรพวกนี้นะ card บนมือเขามีสี่ใบ เป็นหมูไปแล้วหนึ่งใบใช่ปะ ถ้าลงโอดีน damage ตรงนี้ผมก็จะเยอะกว่าอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ havok เดี๋ยวก็จะบวก damage ไปอีกด้วย นอกเสียจากว่าเขาจะลงไอ้เสือ ถ้าเขาลงเจ้า White Tiger ผมยอมแพ้ก็ได้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ลูเคส ฮาสแมท โอเค ผมน่าจะชนะทุกคน ต่อยมันเรียบร้อยทุกคนชนะไปสองแต้มตรงนั้นนะฮะ แล้วก็มาบวก damage อีกนิดหน่อยตรงนี้นะ โอเค สวย เขาก็เล่นได้ดีอยู่นะเนี่ย เพียงแต่ว่ายังรู้สึกไม่สุดเท่าไหร่หมายถึงของฝั่งคุณนะฮะ แล้วก็ card อีกหนึ่งใบของเขาเมื่อกี้ที่เป็นหมูไปก็น่าจะเป็นเจ้า Iron Heart ใช่ป่ะ ต่อให้ลง Iron Heart ก็ไม่รอดครับผม อ่ะทุกคนไปดูกันอีกสักเกมนะ deck High เอ่อ deck High Evolutionary Havok ตัวเนี้ยเล่นสนุกอยู่นะ เพราะว่าเพื่อนๆจะสามารถ toxic ใส่เขาได้ แทบจะเรียกว่าทุก turn เลยครับผม มี Abomination มี Caesar แล้วก็ Havok โอเค แล้วก็ Scorpion นะฮะ ฝั่งนู้นเขามี card ยี่สิบ ใบเขาน่าจะเป็น Arishem Deck อีกแล้วทุกคน เจอ Arishem Deck นี่ โอ้โห แม่งลง Quinjet ตั้งแต่ ตั้งแต่ตาแรกด้วยแม่งกูไม่น่าจะไหวว่ะถ้าเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าการที่ว่าเขามี Quinjet ทุกคน แล้วก็ไอ้ card ที่มันเสกมา สิบสอง ใบ นั่นหมายถึง cost mana ลดลงนะฮะ เนี่ยเหมือนตัวเนี้ย cost mana สี่ทุกคนเหลือ สาม โอเค เออ Central Pass อีก เออ ดีดีดี so good เลย ไอเวนนี่อ่าเดี๋ยวเขาจะลงตรงนี้เพื่อที่จะ stack damage เพิ่มเติมนะฮะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ damage เกิน สิบ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้เจ้าฉางฉีไว้ต่อยแล้วกัน นะทุกคน เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้น้องฉางฉีไว้ต่อยนะฮะ อ่ะผมจะลงเนบิวล่าขู่เข้าไปก่อนนะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวมึงโดนต่อยแน่นะ พูดแค่นี้แหละ card ครู card ครู damage เก้านะฮะ เออ โดนอะไรไปเนี่ยเมื่อกี้แป๊บๆ card คราเวนนะฮะ ส่วนผมก็จะลงไป stack damage ให้กับ Abomination อีกนิดนึงนะฮะ โอเค ตรงนี้แค่นี้พอเนาะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมน่าจะลงเจ้า Abomination กับ Havok นะฮะ โอ้โหเขาโคตรซวยเลยทุกคนเจอทำลายตั้งสองทีติดๆนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวผมลงตัวนี้ก็จบแล้วนะฮะ damage เขาก็จะหายไป สิบเอ็ด ผมก็จะบวกมาอีก สอง ตรงนี้แล้วผมก็จะชนะเขาทุกคนอ่ะไหนๆเขาก็ซวยแล้วผมยอมซวยบ้างก็ได้มาอ่ะผมอยากผมอยากซวยบ้างมาโอเคผมไม่โดนนะฮะแล้วก็ฝั่งนู้นลงชูรีไปแล้วแล้วเขาลงไปเจ้า Agent Coulson ตรงนี้มันก็ทำให้เอฟเฟกต์ชูรีมันหายไปดิโอเคทุกคนผมน่าจะชนะเขาได้แบบไม่ยากแล้วล่ะเพราะว่าเขาเล่นเหมือนบ้าๆอะไรก็ไม่รู้นะฮะลงตรงนี้ไปหนึ่งส่วนตรงนี้เอามาบวก damage อีกสองตรงนี้โอเคผมชนะแล้วทุกคนเนี่ยเขาลงมาเขาก็เอฟเฟกต์มันไปตรง Agent Coulson ตรงนั้นแล้วนอกจากเขาจะมีซีซ่ามาเปลี่ยน card นะฮะ Warpath ตรงนี้แล้วก็ Enchantress ตรงนี้นะฮะโอเคไม่รอดครับผมหมายถึงหมายถึงเขานะฮะสงสัยถอดใจไปแล้วทุกคนเรียบร้อยครับผมถือว่าดวงดีก็แล้วกันนะฮะอ่ะเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับรูปแบบการเล่น High evo Havok ดูก็แล้วกันทุกคนมันอาจจะไม่เก่งมากนะแต่ว่าความสะใจของทุกคนตอนที่ว่า toxic ใส่เขามันสนุกนะผมบอกไว้ก่อนนะฮะอ่ะไปดูเอาไปลองปรับเล่นกันดูนะจ๊ะ โอเค แล้วก็มาถึงท้ายคลิปกันครับผมก็อย่างที่บอกเพื่อนๆนะว่าเจ้า deck เนี่ยหลักๆแล้วมันจะต้องทำ toxic ใส่อีกฝั่งหนึ่งเรื่อยๆนะฮะ ฉะนั้นศัตรูทางธรรมชาติของมันก็คือเจ้าลูเคช ถ้าอีกฝั่งหนึ่งมีลูเคช เพื่อนๆกดยอมแพ้ได้เลยนะฮะ เพราะว่ามันจะไม่มีความสามารถในการลด cost mana ให้ Abomination มันจะไม่มีความสามารถในการทำ damage ให้เลนที่ว่ามีพวกไซคลอปอะไรพวกนี้อยู่นะ ถ้าเจอไซถ้าเจอลูเคชบอกไว้เลยนะนะทุกคนว่าเละนะฮะ แล้วก็อาริเชมตรงนี้บอกตรงๆ ถ้าเพื่อนๆเจอ deck อาริเชมซึ่งช่วงนี้เจอบ่อยด้วยนะฮะ โอกาสชนะต่ำมาก เพราะว่าอาริเชมมันจะมี card ที่ว่าเราแพ้ทางได้เยอะมากๆเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายในการเล่นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ damage ไม่ว่าจะเป็นการอุดเลนอะไรพวกนี้ ที่ผมเจออาริเชมาคือเจอ สิบ เกมแพ้ไป สาม เกมเลยนะ แต่ก็อย่างว่าแหละ เจ้า evo Havok เนี่ยความสามารถในการเล่นมันไม่ค่อยหลากหลายเท่าที่ควรเนาะ ก็ถือว่าเป็น deck ที่ว่า ไม่ค่อยเก่งก็แล้วกัน แต่ว่า มันก็คือที่อยู่ของมันก็คือหนึ่งในที่อยู่ของ card havok นั่นเองนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกๆคนที่รับชมนะฮะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ถ้าผมพูดอะไรข้อมูลที่ไม่ถูกต้องยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกข้อมูลที่ถูกต้องใต้คลิปด้วยนะฮะทั้งผมแล้วก็ผู้คนที่เขารับชมเขาจะได้เอาไปปรับ ในการจัด deck เอาไปปรับในการรูปแบบ play เกมกัน แต่ว่าก็ต้องขอพูดย้ำเลยนะกันทุกคนว่า deck นี้มันไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะฮะแต่ว่ามันก็คือหนึ่งในบ้านของ Havok ที่พอจะ ไปได้ Havok นี่บอกตรงๆนะทุกคนความสามารถตอนนี้ของมันอะ หา deck ใส่ยากมากนะฮะ โอเค ขอให้เพื่อนๆเจอบ้าน Havok ใหม่ๆเหมือนผมนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะไปหาบ้านใหม่ให้ Havok กันในคลิปต่อๆไปนะฮะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันทุกคนบ๊ายบายวู้ฮู้เล่นเกมกันให้สนุกนะครับ